ซึ่งอันนี้เป็นที่เลื่องลือในวงการบันเทิง
ฮะ
ไม่รู้จริงป่ะที่ถามต่อหน้าเขาบอกว่าเธอรู้ไหมปุ๊มนตรีอ่ะ ให้เป็นพรีเซนเตอร์ไม่เป็น คุณอาขาบางทีบอยมีความรู้สึกว่า เราเยอะไปไหมแต่อาเนี่ยรู้สึกว่าจะเกินมาตรฐานไปเยอะ
เยอะเยอะ
แกรู้ไหมอามนตรีให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เอา จริงไหม
จริง ถ้าไม่ได้พิสูจน์ก่อนว่าไอ้สินค้าชนิดเนี้ย มันดีสำหรับตัวเราจริงๆเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะรับเด็ดขาด เพราะว่าเราห่วงคนเราก็กลัวว่าถ้าเราไม่ทดลองด้วยตัวเองเราไม่ใช้ตัวเองเป็นตัวทดลองให้ได้ว่าของสิ่งนี้มันดีสำหรับเราจริงๆไม่ได้กินจริงเนี่ย
ไม่ได้กินจริง ไม่พูด
ไม่พูดไม่กล้าพูด
ก่อนหน้านี้มีพรีเซนเตอร์กี่ตัวอาที่มาเป็นสินค้าอะไรต่างๆมีไหม
เพิ่งมีผ่านไปตัวเดียว
ทั้งชีวิตเหรอ
ไม่ได้รับอะไรพวกนี้เลย ไม่ได้รับอะไรพวกนี้เพิ่งผ่านไปตัวเดียวแล้วนี่เป็นตัวที่สอง
ตัวที่สองอ่ะพูดถึงแล้วอามาตัวนี้เซอร์ไพรส์อาตรงที่ว่าอยู่ดีๆอาก็บอกว่า อยาก